ยกสาม
แล้ว ตอนเจ็บขานี่ได้บอกพี่เลี้ยงไหม
บอก
บอกแล้วพี่โด่งว่าไง
ก็ให้ เดินต่อยหมัดแล้ว ต่อยหมัด ต่อยหมัดแล้วก็เตะขาเตะขาแล้วก็ไม่ต้องเข้าในให้ขวางหน้าแล้วผลักออกฟันศอก
ผมว่าเหมือนเข้าในเนี่ยจังหวะอาจจะเสียเปรียบเขานิดนึงนะพี่
ครับ ใช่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 
แล้วมาเริ่มอุ่นใจเลยช่วงยกไหนครับ
ยกสี่แล้ว
ยกสี่
ครับ
มั่นใจอะไรในตัวดาแบ้ครับ
ครับ ก็ตั้งใจพัฒนาต่อไปครับ
เมื่อกี้เห็นขึ้นไปคุยกับเสี่ยโบ๊ทมาเห็นบอกว่าจะประกบคู่ให้ขึ้นชั้นแล้ว
นะฮะ
ไม่รู้ว่าจะเจอใคร
ไม่ทราบเลยตะกี้
น้ำหนักไหนดีครับ
ก็122
121 121ได้ไหม
21ได้ไหม21ได้
ได้อยู่121 122อาจจะได้ขึ้นชั้นนะเพราะว่าสองไฟต์เจอกับมัจจุราช
ครับ ครับ
น่าจะเริ่มตอแยกันแล้ว
ครับก็คงไม่เอาละ
มีจุดไหนไหมครับที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไข
เรื่องทรงนิดนึงทรงมวยยังไม่สวยงาม
แต่ว่าปกติเป็นมวยบู
ครับ
วันนี้มาเล่นฝีมือ
มาเล่นฝีมือยกห้า
ทำไมถึงมาเปลี่ยน
เพราะว่าคิดว่าชนะขาดแล้วครับ ชนะขาดแล้วแบร์เขาก็ไม่อยากทำพี่เขา
วันนี้ ถามนิดนึงวันนี้เสริมมาเยอะมากเลย
ครับ
เรื่อง ตั้งกำแพงขวางคา
ครับ ครับ
สวยมากเลยแล้วก็สาดแข้งได้สวยมากอันนี้พี่โด่งเทมาเป็นพิเศษเลย
ใช่ครับเป็นพิเศษ ก็ค่อยๆเสริมไปทีละจุด กลับไปเราก็ไปดูคลิปว่าจุดไหนที่ว่ามันบกพร่องแล้วก็เสริมให้เขา จะได้มีอาวุธที่หลากหลาย
อยากให้พี่โด่งฝาก FC แฟนมวยช่วยติดตามหน่อยครับ
ครับ ครับก็ฝาก FC นะครับค่ายมวยเกียรติชัยติดตามผลงานค่ายมวยเกียรติชัยต่อไปนะครับก็ฝากดาแบ้ด้วยนะครับ
บอกกันเลยครับ
ครับ
ดาแบ้ทิ้งท้ายหน่อยครับฝาก FC แฟนมวยช่วยติดตามเราหน่อย
ฝากติดตามดาเป้ด้วยครับ
โอเคครับ
มาเยี่ยม